สวัสดีครับนะนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนะนะขอสอบถามมานะครับว่าขอดูชุดสายหน้านะครับนะตกสวายทุ่นลอยหน่อยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะหนึ่งเลยนะครับ เอ่อจะเป็น stopper นะครับนะนะ stopper ก็เลือกให้เหมาะสมกับขนาดสายนะครับนะว่าเราใช้สาย ประมาณกี่ปอนด์นะครับนะก็เลือก stopper ที่เบอร์ที่เหมาะสมครับบางทีเราซื้อ stopper ที่เล็กเกินพอมาใส่สายเนี่ยมันจะแน่นแล้วบางทีอาจจะขาดนะครับเพราะว่าไอ้ตัว stopper มันเล็กเกินนะครับเนาะก็เลือกให้เหมาะสมนะครับ อ่าส่วนตัวเนี้ยตัวอย่างนี้ตัวนี้สายสามสิบปอนด์นะครับนะนะสามสิบปอนด์โหลดนะครับ นะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูชุดหน้ากันนะครับว่า ใส่ยังไงนะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ หนึ่งนะครับ stopper เนาะสอง ตะกั่วโอ่งครับนะนะตะกั่วโอ่งนี้จะอยู่บนสุดนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนสุดนะครับใส่ตะกั่วโอ่งเข้าไปก่อนนะครับ นี่เป็นตะกั่วโอ่งก็เลือกตามขนาดที่เหมาะสมเหมือนกันนะครับนะ ตะกั่วโอ่งทำหน้าที่อะไรก็คือตะกั่วโอ่งนะครับจะทิ้งเหมือนสมอครับนะนะสมอเรือนะครับมันจะทิ้งน้ำหนักลงไปก่อนทุ่นนะครับ ตัวนี้เมื่อโยนไปเนี่ยตัวนี้จะลงไปถึงพื้นนะครับ ส่วนตัวทุ่นมันก็จะดึงสายนะฮะทุ่นก็จะลอยขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะลงอยู่ที่พื้นนะครับผมนะ ล็อกไว้ไม่ให้ทุ่นเลื่อนนะครับกระแสน้ำหรือลมพัดนะครับพัดไปซ้ายไปขวานะครับทุ่นก็จะลอยอยู่กับที่นะครับผม ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้ครับนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลมพัดนะครับหรือกระแสน้ำ ไหลนะครับนะนะตัวทุ่นก็จะไหลไปตามน้ำหรือไหลไปตามแรงแรงทิศลมของของลมนะครับพัดซ้ายไปซ้ายพัดขวาไปขวานะครับนะ อาจจะไหลไปโดนคนที่ตกข้างๆนะครับหรืออาจจะไหลไปตำแหน่งที่ปลาไม่ได้อยู่หรือไม่ได้ขึ้นณจุดจุดนั้นนะครับผมนะก็เลือกขนาดให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ทุ่นนะครับนะนะ ทุ่นก็มีหลากหลายนะครับนะมีทุ่นทรงแบบนี้แบบนี้นะครับนะแล้วก็เป็นทรงทุ่นแบบเขาเรียกว่าทรงจรวดนะครับทรงหัวจรวดอันนั้นก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะก็ เลือกเลือกใช้นะครับตาม ตามเราชอบนะครับนะเนาะแล้วก็ส่วนลักษณะอย่างเงี้ย ทุ่นที่มีหัวแหลมอย่างเงี้ยนะอ่าเวลาปลากินมันก็จะลดแรงต้านนะครับนะเนาะมันมันจะต่างจากหัวแบบนี้นะครับถ้าหัวแบบเนี้ยมันจะใหญ่เวลาปลาดึงอ่ะ ปลาระแวงระแวงอ่ะจะกินยากนะครับนะเนี่ยตัวนี้นะนะถ้าเป็นหัวอย่างเงี้ย อ่ามันมันจะลดแรงต้านของเวลาปลาดึงลงนะครับนะเนาะ ส่วนปลายสายครับนะ นะ ก็จะมีลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเกี่ยวชิ้นนะครับเกี่ยวชิ้นตีลอยก็ได้นะครับนะเนาะเกี่ยวชิ้นตีลอยตัวเบ็ดก็เลือกตามเหมาะสมเลยนะครับนะผมใช้อยู่เบอร์แปดเบอร์สิบเบอร์สิบสองครับประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วน ตัวนี้เป็นตะกร้อนะครับนะตะกร้อก็ดูว่าเราจะตีตะกร้อลอยก็ได้นะครับนะเนาะตีตะกร้อลอยก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีสายชิ่งหน้านะครับสายชิ่งหน้าตัวนี้ไม่ตายตัวนะครับนะนะ เราจะ ไล่จากสั้น ไปยาวก็ได้นะครับนะตัวนี้ชิ่งนะครับบางทีชิ่งสั้นโอกาสโดนปลาก็มีนะครับหรือปลาระแวงก็จะไม่เข้าใกล้ตะกร้อนะครับก็จะเก็บเหยื่ออยู่ด้านนอกนะครับถ้าชิ่งเราอยู่สั้นเกินนะครับปลาก็จะไม่กล้าเข้ามากินนะครับเวลาติ่งมันห้อยอยู่ห้อยอยู่แค่นี้นะฮะเนี่ย แต่ถ้าเกี่ยวชิ้น โอ้โหคมมาก เอ้ย สกิดนิดเดียวติดเลยเอ่อถ้าเกิดว่าติ่งเรายาวนะครับชิ้นเรายาวนะครับเวลาเหยื่อเห็นไหมฮะถ้าเหยื่อมันลอยอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ ปลาเก็บเศษอาหารอยู่ริมนอกที่ไม่เข้าใกล้ตะกร้อนะฮะมีโอกาสก็เจอเหยื่อนะครับแล้วก็อมตัวเบ็ดไปนะครับ ประมาณนี้ครับนะเดี๋ยวมาดูชุดสายหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อเอามาเรียงให้ดูเนาะว่าอันไหนอยู่บนอยู่ล่างครับไปดูกันครับ ก่อนดูนะครับ <laughs> ลืมกดไลค์นะครับกดหัวใจด้วยนะครับผมไปไปดูพร้อมกันครับ นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะ อันนี้คือ สายเมนนะครับ ผมจะดึงออกมาเลยนะ ดึงให้ดูพอเป็นไกด์นะครับผมแต่แต่ว่าผมไม่ได้เอามาต่อคันให้เห็นนะฮะแต่ว่าให้พอมองภาพออกเนาะ ครับ นี่ นะครับนี่คือสายเมนนะครับสายเมนจากรอกนะครับ สายเมนจากรอกแล้วก็ลงมาจากคันนะครับ ใส่ตะกัวโอ่ง หรือจะใส่ stopper ก่อนก็ได้นะครับผมนะให้ใส่ stopper เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ สมมุติว่าใส่ไปแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสีย stopper นะครับนะเนาะ ผมผมใส่ stopper เข้าไปนะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ยนะ เปิดแฟลชนิดนึงนะครับ โอเคสว่างชัดเจนนะครับ สมมุติว่าใส่ stopper ไปแล้วนะครับตามไปด้วยตะกั่วโอ่งหนึ่งลูกนะครับเลือกเป็นว่า ไม่น้ำไม่ไหลแรงมากนะครับเอาเป็นขนาดนี้แล้วกันนะครับผมก็จะใส่ลูกนี้เข้าไปนะครับปึ๊บเข้าไปก่อนนะครับนี่คือสายเมนแล้วนะใส่เข้าไปแล้วนะ stopper อยู่ตรงนี้นะครับสมมุติว่ามี stopper แล้วกันนะครับตะกั่วโอ่งเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ อะไรต่อครับ ทุ่นลอยครับนะ ก็ใส่ทุ่นลอยเข้าไปครับ แทงเข้าไปเลย สำหรับมือใหม่นะครับนะนะใครที่เก่งแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับนะ หรือใครถ้าอยากดูนะครับ หรือใครถ้าอยากดูก็ดูได้ครับนะ แล้วก็มา แบ่งปันกันนะครับคอมเมนต์แบ่งปันความรู้กันนะครับนะนะ สำหรับมือใหม่เนาะจะได้ตกปลาเป็นนะครับ อ่า นี่ มาแล้ว นี่จะเป็นลักษณะนี้ ปั๊บ เอานี้หนี นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับ stopper อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้จะเป็นชุดสายหน้าแล้วนะครับ นะถ้าใครจะเกี่ยวชิ้นนะครับก็ให้ผูกลูกหมุนนะครับ ผูกลูกหมุนแล้วก็ตามด้วยสาย เบ็ดที่เราจะเกี่ยวชิ้นจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ นะครับส่วนระยะนะครับให้เลื่อน stopper หาระยะปลาอีกทีนะครับกรณีทุ่นลอยนะครับผมเนาะว่าจะ ไล่นะครับ จากผิวน้ำเนี่ยสักประมาณหนึ่งศอกนะครับผมหนึ่งศอกหรือครึ่งเมตรหนึ่งเมตรอย่างเงี้ยฮะก็เลื่อน stopper หานะครับทุ่นมันก็จะไหลขึ้นมาที่ stopper ที่เราตั้งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนตัว ตะกั่วโอ่งก็จะหล่นลงที่พื้นนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่แหละ เห็นตะกั่วไหมฮะตะกั่วจะลงไปอยู่ที่พื้นนะครับ stopper อยู่ตรงนี้นะฮะทุ่น เมื่อลงน้ำมันก็จะดันขึ้นมาชนที่ stopper นะครับ ชุดสายก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะฮะตะกั่วตัวนี้ก็จะจมอยู่ที่ ด้านล่างนะครับ ก็จะล็อกไว้ไม่ให้ทุ่นขยับนะครับก็อาจจะขยับได้นะครับแต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่ ตะกั่วมันล็อกอยู่นะครับผมเนาะ ส่วนใครจะใช้ แบบตะกร้อนะครับตะกร้อทุ่นลอยเราก็ผูกเข้ากับชุดตะกร้อนะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ตัวนี้สำคัญนะครับสายชิ่งระหว่างตะกร้อนะครับ จะสั้นประมาณ หนึ่งคืบ สามเซนห้าเซนอันนี้ลองไล่ดูครับนะนะถ้าปลาระแวงเนี่ยมันไม่ดูดที่ตะกร้อแน่นอนนะครับนะลองลองลองไล่ปรับดูนะครับตรงนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับปรับไล่หาเอานะครับผมนะบางทีปลาระแวงระแวงชิ่งสั้นปลาก็ไม่เข้าใกล้เหยื่อนะครับมันจะกินอยู่ห่างๆนะครับผมเนาะลองไปไล่ดูนะครับนะนะก็ประมาณนี้ครับเนาะพอเข้าใจไหมครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวช่วยนะครับผม <laughs> อ่ะ เป็นไงครับผมประมาณนี้ครับนะ ก็ประมาณนี้ครับกับการเซตตั้งนะครับตกทุ่นลอยนะครับชุดสายหน้าเนาะประมาณนี้นะครับนะเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับนะถ้ามีเวลานะครับผมจะพยายามหาเวลามาตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ